อ้าวเลือดออกจริงด้วยเลือดออกจริงด้วยเฮ้ยคือต้องทำไงอะ เออพี่โจ ฮัลโหลหวัดดีทุกคนหวัดดีทุกคนครับ นี่คือช่วงหวัดดีครับนะครับ เราจะมานั่งทำงานครับกัน มาลองเล่นกันดู ชอบไม่ชอบยังไง จะบอกกันตรงนี้เลยนะฮะ งานครับในวันนี้เป็นงานที่เราเห็นตามคุณผู้หญิงผู้หญิงเขานั่งทำแล้วรู้สึกว่ามันน่ารัก มันดูเพลินมันตะมุตะมิ มันดูแบบเหมาะสำหรับคนจิกๆอย่างเช่น คลิปนี้ก็คือจะเป็นคลิปที่มีการเสี่ยงสองทั้งคลิปบอกเลย เราได้อุปกรณ์มาแล้ว นี่ วันนี้เราจะมาปักขนเฟลกันแกนี่ขนเฟลให้เป็นน้องตุ๊กตาแบบในนี้เลย อันนี้เป็นเซตปักขนเฟลที่เราซื้อมาในเว็บไซต์จับจ่ายใช้สอยขึ้นต้นด้วยช็อปลงลงท้ายด้วยปี้นะฮะ จะไม่บอกชื่อเขาหรอกเนาะเขาเตรียมมาให้เสร็จสรรพเลยว่าใช้อะไรยังไงบ้างนะ ปักเสร็จก็น่าจะเป็นรูปทรงประมาณนี้ นี่คือรูปต้นฉบับที่เขาให้มา มึงคิดว่ากูจะรอดไหมกูว่ากูไม่รอด กูว่ามันคงไม่น่ารักขนาดนี้หรอกเพราะนี่คืองานปักครั้งแรกเว้ยแต่ว่าน่าจะเป็นกิจกรรมที่เพลินๆดีมาแกะกันเลยดีกว่าเนี่ยไม่เคยปักมาก่อนเลยเว้ยวันนี้เรามีแบบสามแบบเอาอันไหนดีฉันไม่ทำทั้งหมดแน่นอนฉันจะแบบเลือกเอาเอาเอาอันหนึ่งมาชิบะก็น่ารักอะดูน้องดูหน้าตาน้อง หน้าน้องคือตะมูตะมีมากเลยเว้ยอุ้ยน้องแมวก็น่ารักดูดิดูหน้า หน้าน้องแมวคือตุปุ้มจุปุ้มมากเลยอะ แต่ที่เราเล็งมาคือตัวนี้น้องเม่น น้องเม่นแคระน่ารักดูตูดเขาดิดูขาเขาโอ้ยเสียงสองโอ้ยตายแล้วน่ารักเอาน้องเม่นดีกว่าน้องเม่นแคระดีกว่านะครับเพราะว่ามี option เสริมด้วยแหละน่าจะเก๋ดี อันนี้เป็นเข็มพร้อมที่รองตัวเข็มเนี่ยมันก็จะมีลักษณะพิเศษอะไรบางอย่างอยู่เว้ยคือมันแหลมมากเลยนะเว้ยมันแบบ มันแบบนี้เลยโชว์มันแบบมันดูอันตรายมากแล้วมันเหมือนกับเป็นแบบเข็มที่มีวิทยายุทธแบบว่าฝังเข็มอะไรอย่างเงี้ยนะแกแบบ ปักคอปึ๊กแล้วก็แบบ คือเราซื้อมาเซตเนี้ยมันก็มีสามเบอร์น่าจะมีขนาดความใหญ่ที่ไม่เหมือนกันแหละเนาะส่วนน้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านแล้วเราจะอยากจะทำตามบ้างเนี่ยอันนี้อาจจะอันตรายนิดนึงอาจจะแบบระวังไม้ระวังมือนิดนึงอาจจะแบบทิ่มจิ้มนิ้วตัวเองไม่โอเคไม่โอเคข้างในนี้ก็จะเป็นขนเฟล น่าจะเป็นใยสังเคราะห์แหละแกแต่ว่ามันเป็นใยที่มีความนุ่มนิ่มนี่เนียมนุ่มนิ่มมากเลยอ่ะ มันแบบยุ่ยๆอ่ะ ก็มีแบ่งให้ตามสีตามต่างๆเนาะนี่มีขนเหมือนใส่ไหมอะแกเหมือนใส่ไหมจุดนี้นะน่ารับประทานกูสั่งมากินกันเนี่ยดึกแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมอื่นๆนั่นแหละจ้าอ๋อนี่มันห้อยได้โอ้ยมีลูกตาแถมมาให้ด้วยน่ารักมีลูกตาเล็กๆแถมมาให้ด้วยเด้อเป็นตะแพงแท้อันนี้มีมาให้พิเศษคือเป็นขนขนน้องเม่นอ๋อตัวขนเนี่ยปักเองไม่ได้ต้องเอาผ้ามาแปะลงไปได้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 ครับสิ่งที่สำคัญเลยก็คือไกด์บุ๊ก ถ้าไม่มี ถ้าไม่มี guidebook ฉันก็ทำไม่ได้แต่ guidebook เสือกเป็นภาษาจีนเราแกะภาพเอาเนาะจม โอ้เอาละยากละ
โย
<laughs> ยากแล้ว อืม อ่ะ สู้วะ หนูต้องสู้นะ <laughs> เราจะต้องไม่กลัวจะต้องลุยนะฮะอันดับแรกเอาเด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 าเราต้องทำให้ตัวใยเนี่ยมีความนุ่มฟูซะก่อนเนาะใช่ไหมน่ากินอย่างเลยน่าแดกมากประเด็นเขาน่าจะให้ทำรูปทรงประมาณนี้แหละนะเราไม่รู้ว่ามันใช้เท่าไหร่ตัดออกมาก่อนแล้วกันนะแล้วก็ทำการยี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 ให้มันฟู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 คิดว่าเพื่อให้ตัวขนมันจะแบบฟูฟูมันต้องใช้เท่าไหร่อ่ะมันต้องเยอะแค่ไหนอ่ะทำไงดีอ่ะจะต้องขอความปรึกษาใครเดวิดที่รักดูสิว่าขนอันนี้มันจะพอมาสำหรับการทำเต้าน้องเม่นไหมไม่พอเหรอเอาอีกเหรอได้แล้วคือมีเซตเดียวด้วยนะต้องน้องเม่นเนี่ยถ้าทำพังก็คือพังนะพอไหม พอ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 ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆโอเคคิดว่าได้อยู่มั้ยเยอะไปปะวะ <laughs> ออกคราวนี้กันอ่ะทีนี้เราจะอัดน้องให้เป็นรูปทรงเหมือนไข่นี่เข็มเนอระวังนิ้วนะจ๊ะค่อยๆจิ้มลงไปอย่างนี้ถูกไหมเราดูมาใน YouTube จิ้มให้เป็นรูปทรงของความโอ้ ของความไข่เฮ้ย มันรู้สึกนุ่มนิ่มมากเลยอ่ะมันรู้สึกแบบสึกฟินเบาๆอ่ะแบบ แกมันมันเพลินอ่ะมัน satisfy มากเลยอ่ะชมแต่สักพักจะโดนนิ้วตัวเองอ๋อเวลาที่ตัวเข็มมันไปเกี่ยวด้ายลงไปข้างล่างใช่ไหมมันก็จะเกิดการอัดแน่นของตัวขนใยอย่างนี้ถูกไหมจะเข้าใจถูกไหมพอมันอัดแน่นปุ๊บอะมันก็จะเกี่ยวพันกันแล้วมันก็จะกลายเป็นรูปทรงขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมเออไอคนคิดนี่ก็ฉลาดนะประเด็นคนที่ทำครั้งแรกอะคนที่คิดขนสิ่งนี้ขึ้นมาก็คือแบบมึงรู้ได้ไงมึงสังเกตได้ไงวะเป็นรูปทรงไข่แล้วไหมชม ยังไม่เป็นวะเดี๋ยวเราต้องทำให้มันแน่นกว่านี้หน่อยนึงเพราะเดี๋ยวน้องจะแบบอ้วนไปหน่อยนะต้องให้น้องไปฟิตเนส แกเราได้ทรงไข่มาแล้วอันนี้มันเหมือนเป็นแบบไข่นกกระทาใหญ่กว่าหน่อยนึงเห็นไหมเห็นไหมทุกคนน่ารักน่ารักตอนแรกมันจะเป็นแบบว่าหยุ่ยๆใช่ไหมตอนตอนนี้มันแบบอัดแน่นเข้าไปเป็นก้อนอย่างเงี้ยแกอันนี้จะเป็นตัวแกนกลางของตัวน้องเม่นแบบนี้คิดว่านะคิดว่า ถ้าฉันจำไม่ผิดนะหลังจากนี้จะเพิ่ม detail หน้า detail ปากอะไรเข้ามาเช่นเดียวกันเลยทำหน้ามันทำมาตรงนี้กูมั่วแต่ว่าน่าจะเป็นหน้ามันแหละมันเขาบอกว่าเป็นวงกลมซึ่งมันจะมาอยู่ตรงนี้เพราะงั้นเนี่ยเราจะหยิบขนฝอยตรงนี้ออกมาแล้วก็ทำเป็นวงกลมไหมวะถูกแหละจิ้มอีก มึงจะให้กู entertain คนดูยังไงครับชม มันมีอะไรมากกว่านี้เหรออาจารย์ให้พวกเธอไปฟังเพลงเพราะๆหนึ่งเพลงค่ะอย่างนี้เหรอตอนนี้ในแบบอะหุ่นของน้องมีความ slender นิดนึงแต่ว่าหุ่นที่เราทำได้นี่ก็คือกลมบล็อกไปทาง chubby chubby หน่อยนึงกินเยอะเอออันนี้เป็นหุ่นตามแบบว่า magazine แต่ว่าหุ่นชีวิตจริงเป็นทรงนี้นะคะเออเนี่ยเนี่ยเขาแบบไม่รู้จักความแบบ realistic นะจะบอกว่าผอมและสวยอย่างเดียวไม่ได้ทุกคนคือสวยหมดนะไม่ว่าจะเป็นอ้วนผอมดำขาวต่างๆคือ ดีหมดทุกคนคือมนุษย์ทุกคนมีความ perfect ในความไม่ perfect ของตัวเองจงภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะน้ำขึ้นให้รีบตักตักน้ำจากกะโหลกจะโงกดูเงานะไปถึงนู้นแล้วอ่ะไปไปไปทำแลบอีกรอบหนึ่ง
ปิ้ว
ง่วง เอาล่ะนี่ได้เหรียญบาทมาหนึ่งเหรียญชมแล้วก็ได้สบู่ก้อนน้อยมาหนึ่งก้อนเอามาประกบคู่กันปุ๊บนี่น้องก็จะน่ารักขึ้นมานี่คือหน้าตาของน้องแหละเห็นไหมโอเคนางบอกให้ทำอะไรต่อไม่รู้ฉันว่าน่าจะต้องเอาอันนี้นะปักจิ้มเข้าไปวิธีการเชื่อมต่อกันของมันก็คือเอาลายแล้วก็แปะลงไปเฮ้ย ไม่ใช่มันไม่ใช่ก็แปะลงไปอย่างนี้แหละแกแล้วก็เอาเข็มค่อยๆจิ้มข้างๆอย่างนี้ไหมวะใช่แหละเอาใหม่ผิดทาง เรากำลังจะสร้างน้องขึ้นมาด้วยความเจ็บปวดมากเพราะว่ากว่าน้องจะได้เกิดมาน้องผ่านการจิ้มไปแล้วนับแสนครั้งบอกเลยว่านี่คือการผ่านมือหมอจิ้มมาแล้วลายเข็มลายทีเดียวน่าจะติดอยู่นะ ติดยังติดแล้วชมติดแล้วน่ารักเลยตลก เงี้ยว มันเหมือนเครื่องอะไรสักอย่างนึงนี่นะมีปุ่มมีปุ่มกดตรงนี้ได้รีโมทจิ้ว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 ตอนนี้ถ้าสังเกตเห็นมันจะมีร่องรอยต่อที่ไม่เนียนเกิดขึ้นบริเวณนี้นะครับบริเวณที่เป็นรอยต่ออะไรเงี้ยวิธีแก้ไขก็คือเราจะเอาตัวขนมาจิกมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ปะน้องลงไป แบบนี้อย่างแผ่วเบา แอนเดนใช้เข็มจิ้มเชื่อมประสานน้องเข้าด้วยกันน้องก็จะดูไม่มีร่องรอยหรือเปล่านะโอ๊ย แมวมังมุง โอ๊ยเลือดออกจริงด้วยเลือดออกจริงด้วยโอ๊ยทำไงอะ เออพี่จู อ่ะอัปเดตผลงานล่าสุดนะคะอัปเดตผลงานล่าสุดหนึ่งนิ้วจ้า ไปแล้วหนึ่งนิ้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรากำลังปักอยู่เพลินๆแล้วเราเราแบบเราเอียงมันอะเราเอียงองศาให้มันแบบเข้าซอกซอนเข้าทุกซอกเข้าทุกซอนเข้าอย่างรวดเร็วแล้วก็รู้สึกว่ามันจะต้องเสร็จอย่างว่องไวแล้วมันก็จึ๊บเข้าไปในนิ้วเราก็คือแบบโชคดีที่เข้าไม่ลึกมากเนาะแต่เข็มก็ไม่แน่ใจว่ามาจากไหนเหมือนกัน <laughs> ถ้าหลังจากนี้หนึ่งอาทิตย์ไปเจอกูโรงพยาบาลก็อ่ะบาดทะยักมา <laughs> ระวังนิ้วเลยนะทุกคนตอนนี้เราน่าจะทำการเชื่อมต่อสองโมเลกุลนี้เข้าด้วยกันแล้ว ชม โอเคเราได้ทรงประมาณนี้แหละมั้งคิดว่าได้อยู่ถ้าไม่เป็นถ้าออกมาไม่ถ้าไม่ออกมาเป็นเม่นก็คือออกมาเป็นโอลาฟเป็นตุ๊กตาหิมะขั้นต่อการขั้นต่อกันขั้นตอนต่อไปก็คือจะต้องทำหนังของตัวน้องข้างหลังซึ่งอันนี้เป็น material พิเศษเพราะว่าอันอื่นเขาจะเป็นขนอย่างเดียวอันนี้มันมีแบบว่า เป็นหนามแหลมเฮ้ยทำไมให้มาแค่นี้เองอะหุ่นกูยังอ้วนเลย <laughs> หุ่นจะได้ยังอ้วนนะทำไมจะให้หุ่นมาแค่นี้เองอะ
อ๋อไม่มีจ้า
อ๋อไม่ซูจิซูจิซูจิ ข้าวเยอะไปหน่อย <laughs> ข้าวเยอะไปหน่อยอ่ะอาจจะต้องมีการตัดแต่งเพิ่มเติมเมื่อกี้ยังบอกเลยว่าอ้วนผอมไม่สำคัญ วาซาบินิดนึงเนาะ โอเคขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะทำการผ่าตัดเพิ่ม texture เพิ่มหนามของน้องนะฮะหนามของน้องเม่นแคระอ้าวไหนๆก็ไหนๆหาความรู้ ให้กับคนตัดต่อต้องเพิ่มเพิ่มงานหน่อยจริงๆเนี่ยจะมีความเชื่อผิดๆในฐานะที่เราเคยเลี้ยงเม่นแคระมาเว้ยจะเล่าให้ฟังอย่างนี้น้องเม่นก็จะมีเม่นเล็กเม่นใหญ่อันนี้เป็นพันธุ์เม่นแคระอันนี้เป็นเรียกว่าพันธุ์เม่นแคระนะครับเคยเห็นในการ์ตูนก็จะแบบว่าโอ้ยเข็มมันจะตำมันจะเจ็บมันจะโอ้ยมันจะถึงตายไหมถ้าเกิดว่าจับเขามันอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ขนาดนั้นเพราะว่าตัวเม่นแคระหนามมันเล็กกว่าเม่นจริงๆที่ยาวๆใหญ่ๆเยอะมากเว้ยแต่มันเป็นเล็กๆๆๆพอมันเยอะแล้วมันแบบเล็กๆอ่ะเราก็สามารถถือได้อาจจะแบบยิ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 บนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงขนาดว่าแบบปักคอตายปักมือตายอะไรขนาดนั้นแล้วก็ไม่มีผิดนะแล้วก็น้องเม่นน่ะก็จะมีความรักสงบมากเว้ยแกจะไม่มีความมาทำร้ายใครแน่นอนเป็นแบบว่าใจดีใจดีนะไม่ทำเหี้ยอะไรเลยทั้งวันนอนนอนแล้วก็ใครไปเล่นด้วยก็จะทำตัวขดกิ๊กเป็นวงกลมอย่างนี้นะพบได้ทั่วไปตามแบบฝั่งฝรั่งอะโซนฝรั่งเขาจะแบบว่าเป็นสัตว์ที่จะมากินพืชผักสวนครัวชาวบ้านเขาเนาะส่วนใครที่อยากจะเลี้ยงน้องเม่นนี่ก็ต้องมีความอดทนนิดนึงเพราะว่าเขาจะไม่มาอ้อนแบบหมาแมวเขาจะไม่ไม่ส่งสิ่งกับใครเท่าไหร่เขาแค่กินกินแล้วก็นอนแค่นั้นเลยเว้ยแต่ด้วยความน่ารักอันนี้ก็ต้องอดทนนิดนึงนะเหมือนกับครั้งนี้ที่กูกำลังอดทนในการในการใส่ด้ายเข้าไปในเข็มเอาเข้าแล้วคุณผู้ชมโอเคแม่บ้านแม่เรือนมากถ้าไม่มือโผล่เข้ามาก็คือเป็นผู้ช่วยอยู่นะเขาเขาเขาก็มานั่งทำด้วยนะไม่ใช่มือผีเดี๋ยวคุณผู้ชมจะตกใจคือถ้าเรากาวติดเนี่ยก็ไม่มีใครรู้หรอกจริงๆแล้วปืนกาวยิงตัวเนี้ยก็ไม่มีใครรู้หรอกอ่ะเย็บ ไทม์ไทม์ไทม์น้องน้องซูชิของเรานะครับลองดูตรงนี้ก็คือเราทำการเพิ่ม option ขนเข็มให้น้องเข้าไปแล้วนะดูข้างหลังก็คือน่ารักอยู่นะแกเห็นไหมใดๆแต่ก็คือเกือบไม่เกือบไม่พอขนเกือบไม่พอเกือบคลุมไม่มิดนะแล้วก็มีร่องรอยของความไม่เรียบร้อยของการเย็บเหล่านี้อยู่เดี๋ยวเราซ่อมอีกทีนึงค่อยเก็บ detail แต่มันก็ได้อยู่นะอาจจะไม่เหมือนกับแบบแต่ว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วแกคุณน้องโอเคขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไรดีวะโอเคในรูปเนี่ยเขาก็จะทำเริ่มทำจมูกจมูกอะไรละโอเคเนี่ยเขาลองทำจมูกดิอันนี้เป็นชิ้นส่วนของจมูกสีน้ำตาลที่ทำไว้รอแล้วนะครับตัวนี้นะคาวาอี้มากแม่เดี๋ยวมีแก้มอีกประเด็นแกพอนิ้วโป้งมันแบบว่าพันอันนี้อยู่แล้วมันทำงานไม่ค่อยได้เลยอะ คุณลูกค้านอนนิ่งๆนะคะเดี๋ยวดังเบี้ยวนะคะเดี๋ยวหมอจะปั้นขึ้นมาให้นะอยากได้ทรงไหนทรงอเมริกาทรงทรงเกาหลีทรงนี้ช่วงนี้กำลังมานะทรงหยดน้ำหน่อยๆดีไหมคะผู้ชมส่วนเรื่องของการปีกจมูกเนี่ยเราค่อยเก็บอีกทีหนึ่งนะฮะทำมันนี้ให้เจ็บก่อนเนาะเชื่อหมอทำปุ๊บปุ๊บเกาหลีเลยนะครับพุ่งพอไหมมึงดู <laughs> พุ่งพอไหม
พูดเยอะมาก
พุ่งมากเลยเพนกวินอะไรอย่างเงี้ย
เออเหมือนว่าเป็นปลาเป็ดอะ
น่ะ งับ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 เขาออกอีกแล้ว แถมแถมน่ารักจังเลยคาวาอี้มากเลยจุมูจุมีเป็นกวินเบอร์หนึ่งมากเลยน้องมีความจมูกเชิดขึ้นมานิดนึงแต่ก็ตรงนี้แหละแกก็ได้อยู่หวาได้อยู่ประมาณชมโอเคต่อไปเราจะเติมหนังท้องของของน้องเม่นใช้สีชมพูอันนี้เติมเป็นบริเวณช่วงท้องของนางนะช่วงท้องของน้องเม่นเนี่ยเป็นบริเวณที่ขนนุ่มนิ่มที่สุดในในร่างกายของน้องแล้วเนี่ยเป็นช่วงที่แบบว่าเกาเล่นได้นะถ้าน้องไว้ใจเธอ จิ้มอีกจิ้มพุง อีเด็กคนนี้จะต้องเกิดมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของเราและและพละกำลังทั้งเลือดทั้งเนื้อที่เราเสียไปเพื่อให้น้องได้เกิดขึ้นมาน้องจะกลายเป็นตุ๊กตาวูดูนะคะตุ๊กตาเล่นของ โอเค พุงมาแล้วนะจ๊ะทีนี้เว้ยแกถ้าตามรูปเนี่ยนะเราเข้าใจว่าเขาจะเก็บ detail ของช่วงช่วงต่อเหล่านี้เว้ยเพราะว่ามันมีรอยเย็บรอยอะไรอย่างนี้อยู่เราก็เลยจะเอาขนอุยอุยอย่างนี้มาประกอบทำให้น้องเหมือนกับอุ้ยขนอุยขนฟูขึ้นมาประกบข้างไปเรื่อยๆเบาๆขำๆเรามีบริการผลิตชิ้นส่วนอะไหล่มาเรื่อยๆนะครับเป็นคอลเลกชัน Winter นะคะ Winter ชุด Snowman สวยงามวิกตอเรียซีเคร็ตต๊อกเต๊กต๊อกเต๊กต๊อกเต๊ก ทำแทมน้องปุกปุยน้องมีความปุกปุยขึ้นมาหนึ่งเลเวลทีนี้จะเป็นการเก็บรายละเอียดแล้วผู้ชมเราจะต้องเพิ่มแขนขาให้น้องเอาเอาขนสีชมพูนี้มานะฮะฟุ๊บแล้วก็ทำเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆอย่างนี้ทำเหมือนว่าเคยทำนี่ก็ทำครั้งแรกเหมือนกันสอนสอนละทำเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะจ๊ะ and then ปักปักปักให้น้องได้เข้ารูปเข้ารอยหนึ่งสองสามปุ๊บ ปุ๊บโอ้ เสร็จไวมากมายากลนี่นี่คือชิ้นส่วนของแขนขาทำอย่างนี้สี่อันนะฮะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะดึงตรงปลายๆให้มันแบบติดง่ายหน่อยหนึ่งยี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  นี่คือชิ้นส่วนของขาน้องประกอบร่างกันจ้าหนึ่งข้าง
ตุ้มยัง น้องมีขาแล้วครับ
เสียงสองมาแล้ว
น้องมีขาแล้วครับแมวตักแตกตักแตกตักแตกแต่ว่าขาสั้นมากเดินไม่ได้นะเพราะว่าอ้วนเกิน
เอาล่ะทุกคนเราได้ขาน้องมาแล้วน่ารักไหมน่ารักมากเลย ดูน้องจี โอ้ยน้องอ้วนจนแบบว่าอ้วนเกินไปละ ให้ดูมุมข้างนะครับสัดส่วนสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงห้าเซนกว่าๆชอบไหมชอบมานะฮะโอ้ยดูดิ <laughs> น้องเป็นลูกครึ่งระหว่างเพนกวินกับเม่นนะถ้าให้เดินเองนี่ก็คือดู <laughs> จมูกเดินอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยน่ารักอยู่ยังมี detail นิดนึงเดี๋ยวเราซ่อมขนช่วงรอยต่อนิดนึงให้ดูว่าอ๋องอกขึ้นมาจริงๆอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราแปะอันนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะเห็นไหมช่วงรอยต่อระหว่างขนขนกับตัวขาให้มันแบบเอ้ย blending เนาะ โอเคต่อไปใส่หูจิ้มสีน้ำตาลแบบนี้เปียว ขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม เรายังขาดความดวงตา ขาดความจมูก ขาดความปาก จมูกจะมิเนาะ ขออนุญาตเพิ่มปลายจมูกสีเข้มๆนิดนึง สีอะไรดี ปลายจมูกเล็กๆสีน้ำตาลทำเป็นก้อนๆหนึ่งก้อนก็แปะลงไป พอได้อยู่แล้ววะโอเค ฉากสุดท้ายของเราในวันนี้มาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม บอกเลยว่ารอบเนี้ยเป๊ะปังปังปังอะไรวะปังเปรี้ยปลูเปรีเย่เขาให้เข็มที่เป็นดวงตาอย่างนี้มาด้วย อันนี้เนี่ยฮะ ปึ้ง โอ้ลูกค่ะ เปล่านี่คือผลงานของเราที่เราทำกันในวันนี้ การปักเข็มเฟลหรือว่าขนใยแกะหรือเปล่าวะ น่าจะชื่อขนใยแกะเนาะ ถือว่าไม่ยากไม่ง่ายทำเพลินๆเพลินมากตอนนี้เป็นเวลาจะเที่ยงคืนแล้วโอ้ทำมาตั้งนานแต่ก็ทำครั้งแรกก็ถือว่าโอเคนะแก เดี๋ยวในครั้งต่อไปเราจะมาหางานคราฟต์อะไรอย่างนี้ มานั่งทำกันอีกนะครับ ส่วนอันนี้สามารถหาซื้อได้ตามมันมีขายแบบแพ็คสำเร็จแล้วอะ บี ทู เอส Shopee Lazada อะไรอย่างนี้มีขายนะครับ อันนี้ไม่ได้มาโฆษณาใดๆ แต่มาลองทำให้ดู เพราะว่าโฆษณาทำสวยกันนี้จริงๆนะไปแล้วบ๊ายบายเดวิดดูลูกเธอสิเดวิดเดวิดเอาลูกชายนะเอาลูกถือลูกไว้แล้วก็เลี้ยงอยู่ในสตูนี้นะส่วนคุณภรรยาจะกลับบ้านแล้วเด้ออยู่ด้วยกันสองพ่อลูกนะจ๊ะบาย